กราบสวัสดีสวีดัตกันด้วยนะครับผมยังไงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ PangCity นะครับในวันนี้นะฮะผมอยากจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะมีผู้ชมเนี่ยอยากจะสอบถามเข้ามาว่าเยอะเลยนะครับ คือสอบถามเข้ามาเยอะจริงๆครับ พี่ พอเข้ามาสร้างตัวแล้วเนี่ย เกิดตรงเนี้ยแล้วไปไหนต่อนะฮะคนที่สร้างตัวเสร็จแล้วนะฮะคุณเห็นตรงนู้นไหม นะครับ เนาะ นะฮะเราก็ต้องไปวาร์ปฮะ หรือว่าคุณผู้ชมจะเดินล่ะครับ <laughs> จะเดินจากจุดนี้ครับ ไปในเมืองนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาวาร์ปตรงนี้เลยเนาะเข้ามาวงนี้นะครับกด E นะครับ เพื่อวาร์ปเข้ามาในเมืองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เมืองนะฮะโอ้ map ไม่โหลด map ไม่โหลด map ไม่โหลดนะครับ หลังจากที่เราวาร์ปเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมา รับของขวัญนะครับ กับผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่นะกดตรงนี้เลยดู G ฮะ เนาะ เช็คตัวนี้ฮะมันจะได้รับของขวัญผู้เล่นใหม่นะครับมันจะได้รับกาชาลดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายลองไปดูนะครับโอเคเนาะ หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้แล้วโอ้โห map ไม่โหลดเลยเว้ย map ไม่โหลดเลยเอ้ย นะ โถ นี่แหละครับผมจุดแรกนะครับที่เรา เกิดนะครับผมเวลาที่เราสร้างตัวเสร็จเรียบร้อยนะฮะมันก็จะมาตรงนี้เนาะ
I don't need another lecture.
โอเคนะครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่า สงสัยตรงไหนนะครับ
Taking the pills. I'm walking upstairs.
ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ
Fuck do you want from me?
และสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราได้กาชาแล้วนะครับเราดูที่กระเป๋าของเรานะครับ ว่ามีอะไรบ้างให้เราถ้าเป็นกาชานะครับกาชาก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นกาชานะครับเนี่ย เราเปิดได้เลยนะครับเราเปิดได้เลยเนาะเปิดนะครับแล้วก็ไปเบิกรถตรงนี้ฮะมาตรงนี้เลย วิ่งมาวิ่งมา ถ้าเราได้รถกาชานะครับนี่เนี่ย เราเบิกตรงนี้ฮะ นี่เลย เบิกนะครับกดตัว E แล้วก็เลือกรถได้เลยเนาะ โอเค หลังจากที่ เบิกรถนะครับอันนั้นเราก็ <coughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอเบิกรถแล้วเนี่ย เราก็ไปซื้ออุปกรณ์ทำงานนะอุปกรณ์ทำงานที่ไหนนี่ฮะมันอยู่ตรงนี้ฮะ เห็นไหมสองตะกร้านี้นะครับ ตะกร้าสีเงินสีฟ้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับไปซื้อตรงนี้นะทุกคนนะ โอเค นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มาบอก การเข้าเมืองแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายฮะ ยังไงก็ถ้าหากว่า อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามเข้ามาใต้คลิปแล้วกันเนาะโอเคนะครับ